สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูกล้วยนะคะ จะมาแนะนำนะคะใบงานสำหรับของวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยว่าเป็นเล่มไหนกัน สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนหยิบเล่มธรรมชาติรอบตัวมาเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่13นะคะ สิ่งใดแสดงถึงกลางวันและกลางคืนนะคะ เด็กๆลากเส้นโยงข้อความกับภาพให้สัมพันธ์กัน กลางวันฉันเป็นพระอาทิตย์เด็กๆลากไปหารูปพระอาทิตย์เลยค่ะ กลางคืนผมเห็นพระจันทร์และดวงดาว เด็กๆโยงภาพไปหาพระจันทร์และดวงดาวเลยค่ะ เปิดมาหน้าถัดไปนะคะ พระจันทร์บนท้องฟ้า ติดปะภาพพระจันทร์ให้สวยงามเลยค่ะ มาดูหน้าสุดท้ายของวันนี้กันนะคะ เราเรียนหนังสือและพักผ่อนเวลาใดระบายสีภาพให้สัมพันธ์กับกิจกรรม เราเรียนหนังสือเวลาใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เวลากลางวัน เพราะฉะนั้นเด็กๆระบายสีภาพดวงอาทิตย์เลยค่ะ มาภาพด้านล่างนะคะ เรานอนเวลาไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เรานอนเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นเด็กๆระบายสีภาพพระจันทร์เลยค่ะ
จบแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำงานส่งคุณครูกล้วยนะคะ ไว้เจอกันต่อในใบงานถัดไปค่ะ